ยอมรับหวั่นไหวจริง โต้ง ทูพี เผยสถานะพลอย เฌอมาลย์หลังเลิกแฟนกว่า เก้า เดือน ยอมรับหวั่นไหวโต้งพูดสถานะนางเอกหลังเลิกปราง ยอมรับหวั่นไหวจริง โต้ง ทูพี เผยสถานะพลอย เฌอมาลย์หลังเลิกแฟนกว่า เก้า เดือน เรียกได้ว่ากระตุ้นต่อมอยากรู้ของบรรดาชาวเน็ตสุดๆ สำหรับสเตตัสความสนิทระหว่างสองซุปตาร์โต้งพิทวัฒน์ พฤกษกิจหรือโต้ง ทูพี และพลอย เฌอมาลย์บุญยศักดิ์ที่ดูเหมือนว่าช่วงนี้จะมีโมเมนต์ให้ได้เจอหน้าร่วมเฟรมกันอยู่บ่อยๆ จนเกิดเป็นกระแสข่าวเมาส์ในทำนองว่า ทั้งสองคนกำลังคบหาดูใจกันอยู่หรือเปล่า ซึ่งล่าสุดผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสเจอกับโต้ง ทูพีในงานแถลงข่าวจึงได้เข้าไปเจาะไมค์ถามให้หายสงสัย พร้อมทั้งถามกรณีคลิปดราม่าหลังเจ้าตัวถูกสาวปริศนาคว้าเป้ากลางเวทีคอนเสิร์ต โดยโต้ง ทูพีออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้โดยบอกว่า รู้จักกันมานานมากแล้ว แต่ช่วงนี้เหมือนว่าได้เจอกันบ่อย รวมถึงเจอกับพี่พกด้วยไม่ได้มีอะไรสถานะก็พี่น้องก็น่ารักดีแต่จริงๆแล้ว เพื่อนกลุ่มพี่พลอยกับกลุ่มเพื่อนผมเราคือกลุ่มเดียวกันเลย เพียงแค่ช่วงนี้เขากับผมเราได้ออกมาแฮงเอาท์บ่อยขึ้นก็เลยได้เจอกันบ่อยกว่าเมื่อก่อน โอกาสพัฒนาไม่ได้คิดไว้เลย ถามว่าต้องระวังไหมโดนจับตาก็เหมือนปกติ ไม่ได้กังวลอะไร ถามว่าหวั่นไหวใช่ไหมคือผมหวั่นไหวกับเขาอยู่แล้ว ผมปลื้มเขาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว ผมปลื้มอยู่แล้ว แต่เขาปลื้มเราหรือเปล่าอันนี้ เราไม่รู้ไม่กล้าคิด คือผมปลื้มเขาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว เขาเป็นผู้หญิงที่สวยมากๆคนนึง แต่ตอนนี้หัวใจเรายังโสด มีคนเข้ามาบ้างก็พยายามศึกษาเหมือนกัน แต่ไม่ได้ปิดกั้นต้องศึกษาไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้รีบ ซึ่งก่อนหน้านี้ใน ติ๊กต็อก ของวงไทเทเนียม ซึ่งคุณแม่ลูกแฝดนานาไรบีนาภรรยาของหนุ่มเวไทเทเนียมทำหน้าที่เป็นผู้ถ่ายคลิป บรรยากาศขณะแก๊งเพื่อนฮิปฮอปของสามีกำลังดินเนอร์ ฉลองวันเกิดครบรอบ ยี่สิบสาม ปีวงไทเทเนียม โดยสมาชิกในวงต่างชวนเพื่อนสนิทครอบครัว คนรัก มาร่วมวงปาร์ตี้ด้วยกันอย่างอบอุ่น งานนี้นอกจากจะมีเพื่อนสาวอย่างเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณมาแจมด้วยแล้วนานา ยังแกล้งแพนกล้องแบบเร็วๆไปที่คู่ โต้ง ทูพีกับพลอย เฌอมาลย์ที่นั่งอยู่ใกล้กันพร้อมกับมีเสียงพูดแซวขึ้นว่าแพนมาคู่นี้หน่อย ทำให้ทั้งคู่ต้องยกมือทำท่าสัญลักษณ์วงไทเทเนียมขึ้นมาปิดหน้าพร้อมกัน จากนั้นนานาได้พูดแซวขึ้นมาอีกครั้งในจังหวะที่หนุ่มโต้งเดินออกจากโต๊ะอาหารไปว่า ใครไม่อยากเป็นข่าวออกจากวิดีโอนี้ไปทำเอา เจนนี่ถึงกับขำลั่นเลยทีเดียว ท่ามกลางแฟนๆที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ถึงคู่โต้งพลอยกันเป็นแถว อาทิพลอยโต้งชัวร์แล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆแซว พี่ขันยังแซวเปิดตัวซะขนาดนี้ยินดีด้วยนะคะ เชียร์เลยค่ะคู่นี้พลอยโต้ง ทูพีกับพลอยสรุปจริง เชียร์พลอยโต้งน่ารักเหมาะสมกันไม่ทันแล้ว พี่พลอยเขารู้กันหมดแล้ว สรุปคอนเทนต์จริงหรือเชียร์กันใหญ่แซวขนาดนี้มีซัมติงแหละและอีกมากมาย